เนี่ยเครื่องไหนที่ว่าบางทีติดดีแล้วเนาะทิ้งไว้ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดดึงยังไงก็ไม่ติดถอดหัวเทียนดูเปียกแสดงว่าน้ำมันท่วมนะครับเข็มตัวนี้มันปิดไม่สนิทเรามาทำความสะอาดเป่าล้าง มันต้องดีถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนอย่างเดียว นี่คือห้ามรั่วเด็ดขาดนะครับ เนี่ยจุดนี้ห้ามรั่วเด็ดขาด ที่ว่าตั้งกินน้ำมันมากน้ำมันน้อยเราก็สังเกตนี่นะครับเนี่ยเวลาเรากดมันยกแค่ไหนเนาะถ้าสมมุติว่าจะให้มัน ยกมากเรางัดนี่เนาะ มันก็ยกมากกว่าเดิมละ ถ้ามันกินน้ำมันไปเนาะมันยกมากกว่าเดิมก็กดเลย กดสองที่เนาะ เนี่ยอันนี้มันก็ลงแล้วหลักก็คือให้มันขนานพื้นเราดูระยะฟรีนี่นะระยะฟรีนี่เราไม่ว่าเนาะ ระยะฟรีนี่เราไม่พูดถึงเราพูดถึงตอนเนี่ยตอนมันเริ่มยกเนี่ยมันยกได้มากมากหรือน้อย มันจะมีระยะฟรีอยู่นะครับเนี่ย ระยะฟรีนี่เราไม่ว่าละ เอาเริ่มตั้งแต่มันยกไปเนี่ย